คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับยูเครนเรื่องนี้เนี่ยนะคะเป็นอะไรที่หลายคนจับตาดูกันอยู่เพราะว่าทางด้านของยูเครนเนี่ยแสดงจุดยืนชัดเจนนะคะแม้กระทั่งล่าสุดเนี่ยทางด้านของผู้นำของยูเครนได้คุยกับตัวแทนจากทางด้านของเยอรมนีที่เขาจะเป็นตัวกลางในการเจรจาให้ยูเครนกับรัสเซียเขาก็ยืนยันชัดเจนนะคะยูเครนว่าเขาก็เต็มที่เขาอยากจะเข้าเป็นสมาชิกของกลุ่มนาโต้นะคะซึ่งกลุ่มนาโต้ก็จัดตั้งขึ้นมาเพื่อคานอำนาจของรัสเซียในสมัยที่เป็นสหภาพโซเวียตและรัสเซียแน่นอนไม่อยากจะให้ยูเครนเข้าเป็นสมาชิกของนาโต้นี่ก็เป็นประเด็นที่ค่อนข้างจะเข้มข้นนะคะทางด้านของผู้นำของ เยอรมนีก็บินไปคุยกับทางด้านของยูเครนแล้วก็ทางรัสเซียด้วยทางนี้เนี่ยข้อมูลล่าสุดที่มีมาก็คือทางด้านของรัสเซียเนี่ยก็ประกาศว่าจะมีการถอนทหารบางส่วนเนี่ยนะคะออกจากบริเวณชายแดนเพราะว่ามีการฝึกซ้อมรบกับเบลารุสเนี่ยก็ใกล้จะเสร็จสิ้นแล้วแต่ทั้งนี้ทางด้านของอเมริการวมถึงชาติตะวันตกหลายชาติที่เป็นสมาชิกของนาโต้ด้วยกันตรงนี้เขาบอกเขายังไม่มั่นใจเขายังไม่เชื่อใจนะคะว่า รัสเซียเนี่ยจะไม่บุกยูเครนคือรัสเซียเขาก็ชัดเจนว่าฉันจะไม่บุกหรอกนะฮะแต่เขาก็มีกองกำลังทหารที่ตรึงกำลังกันไว้ตรงนั้นด้วยเหตุที่ว่าเขาก็มีการซ้อมรบด้วยแต่ว่าทางฝั่งชาติของอเมริการวมถึงตะวันตกก็ยังบอกกันอยู่ค่ะว่าโอกาสที่รัสเซียจะโจมตียูเครนมีสูงนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นอะไรอะไรก็เป็นสิ่งที่ไม่แน่ไม่นอนนะคะตรงโซนตรงนี้ก็มีความร้อนแรงแม้บางช่วงบางจังหวะจะมีความผ่อนหรือเบาลงมาหลังจากที่รัสเซียถอนทหารบางส่วนก็ทำให้อย่างที่คุณมนชัยเล่าเรียนกันไปเนี่ยนะคะตลาดหุ้นก็เด้งขึ้นมาราคาทองคำเนี่ยก็แกว่งลงนิดนึงนะคะขณะที่ราคาน้ำมันก็ลดลงนิดนึงแต่ทั้งนี้มันก็สามารถเพิ่มขึ้นได้เมื่อมีข่าวอะไรออกมาสะกิดอีกทีหนึ่งทีนี้เรามาดูกันหน่อยค่ะรัสเซียกับการบุกยูเครนมันทำอะไรบ้างนะคะกับภาวะเศรษฐกิจของทั่วโลกเราจะมาเจาะในมุมของเศรษฐกิจกันหน่อยเพราะอย่างที่เราทราบกันดีค่ะภาวะการเติบโตของเศรษฐกิจในช่วงที่ผ่านมาแตกต่างกันไปในแต่ละโซนแต่บางโซนก็ฟื้นดีบางโซนก็อาจจะฟื้นไม่ดีนักนะคะดังนั้นไปดูกราฟิกแรกกันก่อน กราฟิกแรกเนี่ยเป็นการคาดการณ์เศรษฐกิจโลกจากทางด้านของ IMF นะคะสำหรับเศรษฐกิจโลกตั้งแต่ปี 2565 ถึง 2566 จะชี้ภาพให้เห็นอย่างนี้ค่ะว่าเศรษฐกิจโลกในปี 2564 เนี่ยเติบโตประมาณ 5.9% แต่ว่าคาดการณ์กันว่าในปี 2565 จะเติบโตลดลงนะคะหรือเพียงแค่ประมาณ 4.4% และก็ปีถัดไปคือ 2566 คาดการณ์ว่าน่าจะเติบโต 3.8% ก็คือแท่งสีแดงนี่คือการคาดการณ์ แสดงว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยมันไม่ได้โตแบบหวือหวานะคะลักษณะของมันก็คือปรับตัวย่อลง ไปดูกันต่อกับเรื่องของเงินเฟ้อแต่ทีนี้เนี่ยเศรษฐกิจที่มันเติบโตค่ะมันสวนทางกับเงินเฟ้อนะคะตอนนี้เราคุยกันถึงเรื่องของสินค้าที่มันราคาแพงเพราะว่าอุปทานเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องของคอขวดนะคะผลิตมาหรือจัดส่งเนี่ยไม่ทันกับความต้องการในการบริโภคมันก็ทำให้ราคาสินค้าถีบตัวขึ้น เราพูดถึงเงินเฟ้อเนี่ยนะคะทางด้านของ IMF บอกว่าในเขตเศรษฐกิจที่พัฒนาแล้วเฉลี่ยเนี่ยจะเห็นเงินเฟ้อสักประมาณ 3.9% ในแถบของตลาดเกิดใหม่นะคะแล้วก็เศรษฐกิจที่กำลังพัฒนาแถบนี้เนี่ยจะตัวเห็นตัวเลขเงินเฟ้อสัก 5.9% แปลว่าอะไรเศรษฐกิจไม่ได้โตหวือหวาขณะที่เงินเฟ้อก็ค่อนข้างที่จะอยู่สูงทีนี้ถ้าหากว่าเรามาเจอเรื่องของความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในด้านภูมิรัฐศาสตร์มันจะยิ่งเพิ่มค่ะนะเรื่องของราคาพลังงานนะราคาพลังงานเนี่ยมันก็จะถีบตัวขึ้นนะคะอย่างที่ช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยราคาน้ำมันมันถีบตัวขึ้นพอราคาพลังงานถีบตัวขึ้นปุ๊บ เงินเฟ้อก็ยิ่งสูงขึ้นนะคะอันนี้แหละที่เขากังวลใจว่ามันจะยิ่งเป็นการกดดันเศรษฐกิจแล้วถ้าหากว่าไปเทียบในช่วงนี้กับช่วงก่อนหน้านี้ที่ตอนนั้นเนี่ยทางด้านของรัสเซียผนวกไครเมียเป็นส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะตอนนั้นความต้องการราคาพลังงานแล้วก็ราคาของพลังงานในตอนนั้นเนี่ยไม่ได้สูงเท่าตอนนี้ด้วยนะคะเขาก็เลยบอกถ้าเกิดอะไรขึ้นนี่แหมกังวลเรื่องของราคาพลังงานดังนั้นไปดูกราฟิกถัดไปค่ะ พาไปดูราคาน้ำมันดิบเบรนท์หน่อยนะคะราคาซื้อขายเนี่ยนะคะปัจจุบันเนี่ยใกล้ๆจะ100เหรียญต่อบาร์เรลแล้วตอนเมื่อวันจันทร์เนี่ยนะคะที่เราไล่เรียงกันมาเนี่ยสถานการณ์มันก็จะค่อนข้างคุกรุ่นเนี่ยนะคะราคาน้ำมันเนี่ยอย่างตัวเบรนท์เนี่ยนะคะไปทำสถิติสูงสุดตั้งแต่กันยายนปี 2557 ไปแตะสักประมาณ 96 เหรียญกว่าๆเกือบๆ97 เหรียญขณะที่ตัว West Texas หรือ WTI เนี่ยไปอยู่ที่ 95 เหรียญกว่าเกือบๆ96 เหรียญแต่ว่าล่าสุดค่ะเมื่อกี้เช็คไปเนี่ยนะคะหลังจากที่รัสเซียประกาศว่ามีการผ่อนคลายถอนทหารบางส่วนออกมาเนี่ยราคาตัวน้ำมันดิบเบรนท์เนี่ยลดลงมาเหลือสักประมาณ 93 เหรียญ50 เซนต์ WTI 92 เหรียญ20 กว่าเซนต์นะคะมันก็ผันผวนแต่ทั้งนี้ค่ะ JP Morgan เนี่ยเขาประเมินว่าการผลิตนะคะแล้วก็ปริมาณน้ำมันสำรองที่มันตึงตัวเนี่ยอาจจะทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยไปแตะ 125 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลได้ในช่วงต้นไตรมาส 2 แต่ทั้งนี้ความตึงเครียดระหว่างยูเครนกับรัสเซียก็มีความเสี่ยงค่ะที่จะทำให้ราคาน้ำมันสูงไปกว่านั้นอีกอาจจะไปแตะได้ถึงสักประมาณ 150 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลก็เป็นได้และถ้าหากเป็นแบบนั้นก็จะทำให้ตัวเลขการขยายตัวของเศรษฐกิจทั่วโลกเนี่ยจะอยู่เหลืออยู่สักประมาณร้อยละ 0.9 นะคะในครึ่งแรกของปีนี้และก็จะทำให้ตัวเลขเงินเฟ้อถีบตัวเป็น2เท่าค่ะ จะอยู่ที่ร้อยละ 7.2 นั่นคือราคาน้ำมันแต่ก๊าซธรรมชาติล่ะก๊าซธรรมชาติเนี่ยรัสเซียเนี่ยเขาส่งไปที่ทางด้านของฝั่งยุโรปเนี่ยนะคะค่อนข้างที่จะเยอะคือในฝั่งของยุโรปเนี่ยที่เขาใช้ก๊าซธรรมชาติเนี่ย 100% มาจากรัสเซียเนี่ย 35% ทั้งหมดดังนั้นหากว่าเกิดอะไรขึ้นมีการระงับการจัดส่งก๊าซก็จะเพิ่มแรงกดดันต่อตลาดพลังงานนะคะในกรณีร้ายแรงเลยเนี่ยอาจจะทำให้ราคาก๊าซเนี่ยพุ่งขึ้น3เท่าจากปัจจุบันคือราคา 4.5 ดอลลาร์ต่อ 1 ล้าน BTU นะคะถ้าขึ้น 3 เท่านี้ก็น่าเป็นห่วงนะฮะนอกเหนือจากราคาพลังงานค่ะพาไปดูราคาสินค้าโภคภัณฑ์อาหารนะคะก็ยิ่งมีแนวโน้มปรับเพิ่มขึ้นนะคะไปดูกราฟิกถัดไปราคาอาหารในโซนของประเทศที่มีการส่งออกธัญพืชรายใหญ่ทั่วโลก 4 อันดับแรกเนี่ยอยู่แถวนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นรัสเซียยูเครนยูโกสลาเวียนะคะแล้วก็ยังมีทางด้านของ อีกหนึ่งประเทศก็คือโรมาเนียขออภัยนะยูเครนรัสเซียโรมาเนียแล้วก็คาซัคสถาน4ประเทศนี้เนี่ยมีการส่งออกเกี่ยวกับพวกธัญพืชเยอะและเขาก็ต้องใช้ท่าเรือในทะเลดำทะเลดำเนี่ยจะอยู่แถบๆนั้นแหละค่ะอยู่ติดกับทางด้านของยูเครนนะคะแล้วก็โรมาเนียแล้วก็ทางด้านของรัสเซียเยื้องไปหน่อยก็เป็นทางด้านของคาซัคสถานเนี่ยตรงนี้เขาบอกว่าเขาต้องใช้ การส่งออกทางท่าเรือของทะเลดำถ้าหากว่าเกิดการปิดตรงท่าเรือตรงนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็จะยิ่งกระทบค่อนข้างที่จะเยอะนะคะอย่างที่บอกไปยูเครนเป็นผู้ส่งออกนะคะถ้าไปดูแล้วข้าวโพดรายใหญ่อันดับ3ของโลกส่งออกข้าวสาลีอันดับ4ของโลกขณะที่รัสเซียเองเนี่ยเป็นผู้ที่ส่งออกข้าวสาลีอันดับใหญ่สุดของโลกถ้าเอาเฉพาะการส่งออกนะคะข้าวสาลีจากรัสเซียกับยูเครนรวมกันเนี่ยก็ปาเข้าไป 29% ของทั่วโลกแล้วดังนั้นค่ะช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้นะคะว่าถ้าหากว่าเกิดความรุนแรงอะไรเกิดขึ้นเนี่ย จะขาดแคลนพวกสินค้าอาหารธัญพืชแล้วก็ข้าวสาลีดังนั้นจะเห็นว่าราคาข้าวสาลีตัวเส้นสีเหลืองเนี่ยมันก็ถีบตัวขึ้นนะจ๊ะในเวลาอันค่อนข้างที่จะใกล้ดัชนีราคาอาหารรวมๆเนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ นอกจากราคาอาหารค่ะพวกเซมิคอนดักเตอร์ก็ขาดแคลนนะคะไปดูกราฟิกถัดไปค่ะพวกอุปกรณ์ เซมิคอนดักเตอร์เนี่ยมันต้องใช้พวกแร่หลายอย่างนะคะที่เป็นส่วนประกอบในการผลิตรัสเซียยูเครนเป็นผู้ส่งออกวัตถุดิบหลักๆหลายตัวนะคะอย่างเช่นก๊าซนีออนอย่างอเมริกาเนี่ยกว่า 90% นำเข้าก๊าซนีออนจากยูเครนนะคะเพื่อใช้ในการผลิตเซมิคอนดักเตอร์และอีกประมาณ 35% นะคะของแร่แพลเลเดียมที่ใช้ในสหรัฐก็นำเข้าจากรัสเซียด้วยพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เขาต้องเตือนผู้ผลิตพวกเซมิคอนดักเตอร์เลยนะคะว่ามันอาจจะมีการหยุดชะงักในห่วงโซ่อุปทานได้ตอนที่รัสเซียบุกนะคะผนวกไครเมียเป็นส่วนหนึ่งเมื่อปี 2557 ตอนนั้นราคาก๊าซนีออนเนี่ยพุ่งขึ้น 600% ในช่วงข้ามคืนนะคะดังนั้นกระทบแน่นอนค่ะ ทั้งนี้ ยูเครนยังเป็นซัพพลายเออร์หลักนะคะในการขายนะส่งออกพวกก๊าซนีออนส่วนแร่พาราเดียมนะคะดูราคาแร่พาราเดียมหน่อยนะคะ รัสเซียเนี่ยเป็นผู้ผลิตประมาณ 45% ของทั่วโลกแล้วราคามันก็ถีบตัวมาตั้งแต่ประมาณกลางธันวาคมเนี่ยนะขึ้นมาถึงตอนนี้เนี่ย50 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วที่บวกขึ้นมานะคะนี่คือราคาของพวกแร่ธาตุพวกธาตุต่างๆที่ใช้ในการผลิตพวกอุปกรณ์ชิปเซมิคอนดักเตอร์ที่เป็นของจำเป็นในยุคปัจจุบันเพราะเป็นยุคเทคโนโลยีที่ต้องใช้พวกอุปกรณ์เซมิคอนดักเตอร์จำนวนมากและถ้าหากว่าขาดแคลนราคามันจะยิ่งสูงขึ้นไปอีกนะคะ ไปดูกันต่อผลกระทบค่ะในกราฟิกถัดไปนะคะภาคการเงินบริษัทต่างๆที่ไปลงทุนในรัสเซียก็มีไม่น้อยอย่างเช่นทางด้านของบริษัท BP ของอังกฤษเนี่ยเขาไปถือหุ้นประมาณเกือบๆ 20% นะคะ 19.75% ใน Rosneft ธุรกิจน้ำมันของรัสเซียแล้วก็ยังมีเชลด้วยนะคะถือหุ้นร้อยละ 17.5 ในแหล่งก๊าซน้ำมันและก๊าซธรรมชาติแล้วก็น้ำมันนะคะของคาซาริน 2 ของรัสเซียที่เขาส่งออก LNG เนี่ย1ใน 3 ของประเทศนะคะ ก็ต้องบอกว่าบริษัทหลายบริษัทเข้าไปลงทุนในแถบของรัสเซียยูเครนก็ไม่น้อยก็จะได้รับผลกระทบไปด้วยมีข้อมูลจาก JP Morgan ค่ะก็บอกว่าในภาคการเงินของยุโรปก็อาจจะได้รับผลกระทบนะคะอย่างธนาคาร ไรไฟเซนของออสเตรียปีที่แล้วเนี่ยเขาไปทำกำไรถึง 39% ในแถบของรัสเซียนะคะแล้วก็มีธนาคาร OTP แล้วก็ UniCredit ของฮังการีแล้วก็ยังมีธนาคาร Societe Generale ของรัสเซียนะคะแล้วก็มีกลุ่ม ING ของเนเธอร์แลนด์ที่มีธุรกิจในรัสเซียแต่จะเห็นว่าหลังช่วงเวลาหลังๆเนี่ยนะคะ ทิศทางของมันเนี่ยก็ผลักหัวลงนะคะมันก็มีความกังวลใจกันเกิดขึ้นคุณผู้ชมไปดูกันต่อค่ะและทีนี้เนี่ยที่บอกว่าธนาคารเขามีปัญหากันเพราะอะไรก็เป็นเจ้าหนี้ค่ะ เราไปดูธนาคารนะคะที่เป็นเจ้าหนี้ก็คือปล่อยกู้ให้กับธุรกิจในรัสเซียมากที่สุดอันดับหนึ่งเลยเนี่ยจะเป็นธนาคารจากทางด้านของฝรั่งเศสนะคะ 2.42 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐตามมาด้วยออสเตรียนี่อยู่ที่ 1.72 หมื่นล้านดอลลาร์นะคะแล้วก็ตามมาด้วยธนาคารกลางธนาคารสหรัฐอีก 1.6 หมื่นล้านที่ 4 เป็นญี่ปุ่นนะคะแล้วก็ที่ 5 คือเยอรมนีเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นเจ้าหนี้นะคะของรัสเซียถ้าว่าเกิดอะไรขึ้นเอ๊ะ มันจะได้รับเงินคืนไหมนะคะเพราะว่าเขากังวลใจถ้าความรุนแรงเกิดขึ้นนี่จะกระทบกระเทือนกับ ฐานะเนี่ยนะคะทางการเงินของธนาคารเหล่านี้หรือเปล่านะคะไปดูกันต่อค่ะแล้วถ้าหากว่าเราไปดูสินทรัพย์ป้องกันนะความเสี่ยงหรือ Safe Haven นะคะสินทรัพย์ปลอดภัยในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยถ้าหากว่าเกิดภาวะสงครามความตึงเครียดขึ้นมาคนมักจะนึกถึงราคาทองคำนะคะเป็นสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยงที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนราคาทองคำก็ถีบตัวขึ้นนะคะจากสถานการณ์ของรัสเซียกับยูเครนแต่ว่าไม่ใช่เฉพาะทองคำเขายังมีอีกหลายตัวที่เขามองว่าเป็นสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยงนะคะหรือสินทรัพย์ปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ ตัวพันธบัตรนะคะตัวพันธบัตรที่ของรัฐบาลที่มีความน่าเชื่อถือสูงก็มีคนวิ่งเข้าไปเนี่ยนะคะเข้าไปซื้อเข้าไปถือครองเพิ่มขึ้นเหมือนกันทองคำนะคะและตรงนี้ก็จะมีอีกหลายตัวนะคะแพลตตินัมก็มีเหมือนกันนอกจากนี้ค่ะอัตราแลกเปลี่ยนค่าเงินยูโรแล้วก็ฟรังก์สวิสก็มีทิศทางที่แข็งค่าขึ้นด้วยนะคะ ก็พวกค่าเงินเหล่านี้เขาก็มองว่าเป็นสินทรัพย์ที่ให้ความมั่นคงพอสมควรเหมือนกันอย่างเมื่อปลายเดือนมกราคมนะคะค่าเงินฟรังก์สวิสนี่แข็งค่ามากที่สุดนะคะนับตั้งแต่พฤษภาคมปี58นะคะทองคำก็พุ่งขึ้นอันนี้คือภาพที่ให้เห็นทีนี้ถ้าหากว่าเราเห็นภาพนี้แล้วเนี่ยนะคะก็เห็นการเคลื่อนไหวของเม็ดเงินลงทุนที่มันขยับขยายย้ายสถานที่นะคะเพื่อป้องกันความเสี่ยงเพราะว่าความไม่แน่ไม่นอนมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะไปดูกันต่อค่ะและธุรกิจโลกการบินล่ะสายการบินหลายเที่ยวเนี่ยก็ต้องยกเลิกหรือเปลี่ยนเที่ยวบินนะคะอย่างสายการบินเนเธอร์แลนด์เขาก็มีความกังวลกับเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะเยอะเพราะมันมีอดีตที่ว่าก็คือเขาบอกว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เขาจดจำนะคะก็คือตอนนั้นเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่กลุ่มต่อต้านนะคะ รัฐบาลยูเครนเนี่ยซึ่งได้รับการสนับสนุนจากรัสเซียเนี่ยไปก่อเหตุยิงเที่ยวบิน MH17 เนี่ยนะคะของทางด้านมาเลเซียตกเมื่อปี 2557 ทำให้ตอนนั้นมีทั้งลูกเรือแล้วก็ผู้โดยสารเนี่ยนะคะเสียชีวิตยกลำแล้วก็มีชาวเนเธอร์แลนด์ถึง 198 คนด้วยกัน ดังนั้นก็จะเห็นว่ามีหลายสายการบินเนี่ยพอเขาบอกว่ามีเหตุการณ์ตรึงเครียดหลังจากเหตุการณ์ MH17 เนี่ยเขาก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงเนี่ยนะคะเส้นทางเนี่ยไปทางฝั่งตะวันออกของยูเครนเพราะว่าฝั่งตะวันออกของยูเครนก็คือติดกับรัสเซียนั่นเองก็เป็นชายแดนที่มีข้อพิพาทกันอยู่เนี่ยนะคะนี่คือภาพที่ทำให้เห็นนะคะว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นจากความ รุนแรงหรือความไม่เข้าใจกันยังตกลงกันไม่ได้เนี่ยระหว่างรัสเซียยูเครนรวมถึงชาติตะวันตกซึ่งเป็นสมาชิกของนาโต้เนี่ยมันส่งผลกระทบเพิ่มเติมกับเศรษฐกิจของโลกใบนี้แต่เกมนี้ยังไม่มีใครดูออกนะคะว่าจะเป็นยังไงต่อไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเศรษฐกิจ Insight นะคะคุณผู้ชมอย่าลืมค่ะกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะแค่นี้คุณผู้ชมก็จะไม่พลาดรายการสดและก็คลิปดีๆมากมายค่ะ